ท่านผู้ชมลองคิดถึงว่าจอยที่ให้ความละเอียดนะสัมผัสที่นุ่มอารมณ์แบบเป็นเมาส์ให้ความรู้สึกแบบนั้นเลยนะคือมันทั้งเบามันทั้งนุ่มนะครับแล้วมันทั้งลื่นแล้วก็มันทั้งละเอียดอยู่ในตัวเดียวกันเพราะมันไปถึง แปด เค นะแล้วก็ตัวปุ่มด้านหลังต่างๆใดๆเนี่ยมันก็ให้ความรู้สึกคล้ายๆกับเป็นเอ่อคีย์บอร์ดของตัว Razer อะครับคลิกนะเป็น Mechanical Click อะซึ่งลุงแมวว่าเนี่ยมันเด็ดให้ประสบการณ์ที่พรีเมียมนะครับแล้วก็รู้สึกว่าเป็นแบบประสบการณ์ที่คล้ายเป็นจอยโปรอะจอยโปรต้องเป็นแบบนี้นะอันนี้รู้สึกได้นะครับเพราะฉะนั้นใครหาจอยตัวจบนะแล้วก็แบรนด์สุดเท่อยู่แล้วนะครับของ Razer นะก็ลองดูกันได้นะลุงแมวว่าเป็นหนึ่งในจอยที่เราสามารถใช้ได้นานๆแล้วก็วางอยู่บนโต๊ะนี่ก็เท่อยู่แล้วนะครับทาง Razer นะครับได้ส่งจอยตัวนี้มาให้ลุงแมวได้ลองนะครับผมเป็นหนึ่งในจอยโปรนะสำหรับใช้บน พี ซี นะครับชื่อว่า Wolverine V3 Pro 8K นะครับ for พี ซี นะคำถามคือตัว แปด เค เนี่ยมันคืออะไรมันคือทีวีหรือเปล่าไม่ใช่นะครับมันคือการ present ว่าตัวจอยตัวนี้มีความละเอียดสูงมากๆเลยนะครับนี่คือหนึ่งในจอยระดับที่เป็น e-sport นะแล้วก็เป็นจอยตัวจบนะครับถ้าเกิดใครหาจอยสักตัวหนึ่งใช้กับ พี ซี เนี่ยตัวนี้เป็นหนึ่งในตัวที่น่าพิจารณานะครับแกะกล่องออกมาเนี่ยท่านผู้ชมก็จะเห็นถึงความพรีเมียมนะมีทั้งตัวกระเป๋านะครับแล้วก็มีทั้งตัวจอยใช่ไหมมีสายนะครับลุงแมวว่าก็ยาวพอสมควรทีเดียวนะลุงแมวสามารถเอาต่อจากตัว ยู เอส บี Hub นะครับที่เป็น ยู เอส บี เอ เนี่ยมาเสียบกับตัวตัวจอยตรงนี้นะครับที่เป็น ยู เอส บี ซี ซึ่งแน่นอนว่าการเชื่อมต่อแบบตัวสายเนี่ยก็จะให้ความแม่นยำที่สูงมากๆนะครับถ้าเกิดใครแบบกลัวจะแหลกอะไรใดๆการเชื่อมต่ออีกแบบนึงเนี่ยก็คือการเชื่อมต่อแบบไร้สายนะครับตัวนี้เนี่ยเขาก็มีมาให้ด้วยนะเป็นการเชื่อมต่อนะครับที่ สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ นะ Hyper Polling Wireless ในความหมายนี้เนี่ยก็คือเป็นการเชื่อมต่อที่คล้ายๆกับน่าจะละเอียดมากๆนะการเชื่อมต่อ Frequency Polling Rate เนี่ยมีตั้งแต่สองร้อยห้าสิบ พัน สองพัน สี่พัน แล้วก็ แปดพัน นะครับที่เขาโฆษณาเนี่ยคือ แปดพัน ซึ่งจะเป็นความละเอียดที่สูงมากๆนะแต่เขาก็บอกว่าถ้าเกิดสมมติว่าเปิดตัว แปดพัน เนี่ยมันก็จะกินแบตประมาณนึงนะก็อาจจะใช้ต่อสายเอาก็ได้นะครับหรือว่าจะเป็นไร้สายก็สามารถเชื่อมต่อแบบ แปดพัน ได้นะซึ่งถามว่ารู้สึกไหมก็รู้สึกนะครับรู้สึกถึงความละเอียดที่ต่างกันจริงๆนะระหว่างตัวปกติกับ แปดพัน เนอะมันแล้วแต่เกมที่เราเล่นแหละหรือว่าความแม่นยำที่เราต้องการมันขนาดไหนประมาณ หนึ่งพัน เนี่ยจริงๆก็เหลือๆแล้วนะแต่ว่าถ้าเกิดอยากจะได้ความแม่นยำสูงนะจะไปให้สุดเนี่ย แปดพัน นี่ก็คือประสบการณ์ที่มันละเอียดมากนะครับไหลลื่นมากตัวจอยตัวนี้นะครับยังได้รับเลือกนะให้เป็น Best Gaming Controller ในปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับของเกม Radar นะพอท่านผู้ชมได้จับสัมผัสตัวจอยนะครับลุงแมวเชื่อว่าหลายคนจะพูดตรงกันเลยนะก็คือตัวจอยเนี่ยมันมีน้ำหนักที่เบามากนะครับเบามากๆพอมีน้ำหนักเบาใช่ไหมแต่ว่าเขาออกแบบมาให้รับกับตัวมือของเรานะครับการจับถือของเราอย่างถนัดนะคือจับปุ๊บเนี่ยมันถนัดมากนะครับจับอย่างเงี้ยเห็นไหมมันรองรับกับตัวทั้งอุ้งมือนะแล้วก็ โอบรับไปด้านหลังเนี่ยนะครับ อันนี้คือรู้สึกแบบดีมากๆนะ รู้สึกจับปุ๊บแล้วมันกระชับนะครับ จับปุ๊บแล้วมันแบบเบานะ ในขณะเดียวกันเนี่ยมันก็เข้ารูปมือเรานะครับ เข้ากับสรีระเราในเชิง Texture นะ เปิดมาปุ๊บเนี่ยอาจจะรู้สึกว่ามันเป็นพลาสติกเนอะ แต่ก็เข้าใจว่าพลาสติกเนี่ยมันทำให้เกิดความเบานะครับ แล้วก็ตรงที่ grip นะครับ ตัวขาทั้งสองข้างเนี่ยมี Texture นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ลื่นหลุดแน่นอนนะครับ จับสบายเนอะตรงด้านหลังนะจะมีปุ่มเสริมมาให้ สี่ ปุ่มนะครับ ซึ่งตำแหน่งของปุ่มเสริมเนี่ยอันนี้ชอบมากนะ เพราะว่ามันสัมพันธ์กับตัวการจับของเราจริงๆ เห็นไหมนี่ ปุ่มเสริมเนี่ยนะครับ มันจะอยู่ที่นิ้วนางนะ แล้วก็นิ้วกลางพอดีนะครับ ทั้งสองข้าง แล้วมันได้ใช้จริงๆนะ ท่านผู้ชมสามารถใช้ตัวปุ่มเสริมตรงนี้ในการบังคับได้นะ แล้วอีกอันหนึ่งที่ลุงแมวไม่เคยใช้มาก่อนเลยนะ ตลอดชีวิตของการใช้จอยนะครับ ก็คือปุ่มเสริมอีกสองตัวนะครับ เอ็ม หนึ่ง กับ เอ็ม สอง นะ ซึ่งอยู่ข้างบนแบบนี้ก็ใช้นิ้วนิ้วชี้กดได้เลยนะครับ ซึ่งมันก็จะสัมพันธ์กับการลั่นไกอะไรใดๆถ้าเกิดเราเล่นเกมสาย เอฟ พี เอส ต่างๆนะถือว่าถนัดมากนะครับ ลั่นไกนะครับ แล้วก็ตัว shoulder เนี่ยปุ่มทุกปุ่มเนี่ยออกแบบมาอย่างดีอ่ะ เหมือนกับรู้ใจของเกมเมอร์นะ แล้วปุ่มทุกปุ่มเนี่ยได้ใช้จริงๆนะครับผม คล้ายๆกับตัว D-pad เนี่ยมันไม่ได้เป็นแบนๆนะ มันเป็นแปดทิศทางนะครับ ตัว D-pad นะ แต่ว่าถ้าเกิดใครจะเอาไปใช้แบบกับตัว Fighting นี่ลุงมาไม่ได้ลองนะลุงมาไม่ได้เป็นสาย Fighting นะ แต่ก็รู้สึกได้ว่ามันมีความแอ่นขึ้นนะ มันเป็นโค้งแล้วมันก็แอ่นขึ้นนะครับ มันก็ทำให้กดได้ถนัดมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นปุ่มขึ้นลงซ้ายขวา หรือว่าปุ่มที่เป็นตัวแปดทิศทางนะ ตัวแบบว่าตะวันออกเฉียงเหนือตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยก็กดได้สบายนะครับผม แล้วก็ปุ่มอนาล็อกสองข้างเนี่ยตำแหน่งเนี่ยดีมากนะ ก็คือนิ้วโป้งเนี่ยสามารถเลื่อนไปได้เลยนะ ลุงแมวว่าลุงแมวก็ไม่ได้เป็นคนมือใหญ่สุดๆนะครับ อาจจะเรียกได้ว่าเป็นคนกลางๆ แต่ว่าแน่นอนว่าเป็นมืออ้วนนะ ก็สามารถจับได้นะ ลุงแมวคิดว่าจอยเนี้ยมันสำหรับทั้งคนมือเล็กแล้วก็คนมือใหญ่นะ สามารถจับได้อย่างสบายเลยนะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ถ้าแบบมือใหญ่สุดๆนี่ก็อาจจะรู้สึกว่ามันเล็กไปหน่อยนะ แต่ว่าลุงแมวว่าผู้ใช้น่าจะแทบจะทั้งหมดเนี่ยน่าจะจับได้อย่างสบายนะ ในเชิง layout ของปุ่มเนี่ยก็เป็นจอย Xbox อย่างชัดเจนนะ ก็ตรงกลางเนี่ยก็จะมีคำว่าเอ่อ Razer นะที่ตัวจอยใช่ไหมแล้วก็มีปุ่มกดนะครับที่มาแทนที่ตัว Xbox นะ แล้วก็ Start กับ Option นะ อันนี้ภาษาลุงนะ แล้วก็ยังมีปุ่มอีกสองปุ่มนะครับเพิ่มขึ้นมาด้วยนะ อยู่ตรงกลางนะครับ ก็คือในเชิงการใช้ฟีเจอร์เนี่ยก็เป็นปุ่มที่ครบครันนะครับผม แล้วก็ไอตัว Analog สองข้างเนี่ยเราสามารถเปลี่ยนได้นะ นอกเหนือไปจากที่มีเป็นมาตรฐานแบบนี้แล้วเนี่ย เอ่อ ถ้าเกิดสมมติเราอยากจะให้ถนัดมากขึ้นหรือว่านี่แล้วแต่คนชอบนะครับ ก็จะมี Analog เนี่ยมาเพิ่มให้อีกสองอันนะ จอยตัวเนี้ยเป็นจอยที่ drift free แน่นอนนะครับ ไม่ drift แน่นอน เพราะมันเป็นตัว ที เอ็ม อาร์ นะ เป็นเทคโนโลยีใหม่นะครับผมก็ใช้กันไปได้ยาวๆนั้นเนี่ยลุงแมวก็เอาไป set up กับตัวแอปนะครับ ซึ่งแอปเนี่ยก็ใช้ตัว Razer Synapse ได้เลยนะ เราสามารถปรับได้นะ ถ้าเกิดเราไม่ได้ซีเรียสมากนะครับ เราก็อาจจะปรับตัวจอยเนี่ยให้มันเป็นการเชื่อมต่อแบบปกติก็ได้นะครับ ความละเอียดสูงมากๆเนี่ยก็จะกินแบตเตอรี่นะครับ อันนี้อาจจะเหมาะสำหรับการใช้แบบมีสายนะ แต่ถ้าเกิดจะใช้ไร้สายแบบนี้ก็ได้นะครับ ก็สามารถปรับความละเอียดสูงได้เหมือนกันนะ ปุ่มหลังเนี่ยนะครับ สามารถปรับได้ทั้งหมดรวมไปถึงปุ่มด้านบนที่ลุงแมวว่าไปนะ ก็สามารถปรับเป็นปุ่มอะไรก็ได้นะครับ จะเป็นปุ่มบน controller เองก็ได้นะ หรือว่าจะเป็นปุ่มบนคีย์บอร์ดบนเมาส์นะครับ ก็เอามาแทนที่ได้หมดเลยนะ ไม่เท่านั้นนะ มันมีโปรไฟล์ขึ้นมาด้วยนะครับ คล้ายๆกับว่าเป็นโปรไฟล์ให้เราจดจำได้ถึง สี่ โปรไฟล์นะ เราสามารถสลับได้ เช่นเราเล่นเกม สี่ เกมนะ แล้วก็สามารถสลับไอตัวโปรไฟล์ด้านหลังเนี่ยไปได้นะครับ ก็ด้านหลังนี้ถ้าใครไม่เคยใช้นะครับลุงแมวจะบอกว่ามันเป็นสิ่งที่เกมเมอร์ควรจะได้ลองนะ แล้วแน่นอน สี่ ปุ่มแล้วคนอาจจะมองว่าโอ้มันเยอะไปหรือเปล่านะครับ แต่ว่าด้วยตำแหน่งที่เขาออกแบบมานะลุงแมวว่ามันพอดีเลยนะครับ แล้วก็อย่างเงี้ยเอ่อถ้าเกิดเราเล่นแบบอย่างเช่นเอ่อเกม เอฟ พี เอส ต่างๆนะ หรือว่า อาร์ พี จี ที่เป็น เอฟ พี เอส เช่นลุงแมวลองตัว Outer Worlds ภาค สอง เนี่ยนะ ก็เซตตัวด้านหลังเนี่ยเป็น Dash ก็ได้เป็น Reload ก็ได้นะครับ แล้วก็ไม่รู้สึกเลยว่าเป็นภาระนะ รู้สึกว่าการกดด้านหลังเนี่ยง่ายมาก แล้วก็เป็นธรรมชาติ ถามว่าการ setting ผ่าน พี ซี ก็ไม่ได้ทำได้ยากนะ ก็คือเปิดแอปขึ้นมาแล้วก็ใช้ได้เลยนะครับ เพราะก็จะมีสอนวิธีใช้ แล้วก็แน่นอนนะ จอยโปรขนาดนี้เนี่ยก็ยังสามารถตั้งพวกอนาล็อกซ้ายขวาละเอียดนะ มันจะมีอีก สอง ปุ่มนะครับที่สามารถตั้งตัวลั่นไกได้นะ ให้ตัวลั่นไกเนี่ยมันกดตื้นหรือลึกแค่ไหนนะครับ ถ้าเกิดเราปิดปุ่มนี้เนี่ยตัวลั่นไกมันก็จะตื้นนะครับ กดได้แค่นี้นะมันก็จะไปแล้วนะครับ เพราะนั้นถ้าเกิดใครเล่น เอ พี เอส หลายๆคนอาจจะรู้สึกว่า traveling นะคำว่า traveling ก็คือกดปุ๊บอะแล้วมันยังแบบมันใช้เวลานานนะกว่าเราจะลั่นไกได้นะวืบอย่างเงี้ยตัวเนี้ยก็มาแทนที่เลยนะ คือกดนิดเดียวมันไปเลยนะวืบวืบวืบเอาไว้ยิงปืนอย่างนี้ก็ได้นะหรือว่าถ้าใครอยากให้รู้สึกว่ามันมีความธรรมชาตินะก็ปิดก็ได้นะครับ ตัวนี้มันก็จะสามารถกดลงไปได้ลึกนะครับ ซึ่งรู้ไหมว่าฟีเจอร์ตรงนี้ก็น่าจะได้ใช้กันแหละ ถ้าเป็นจอยโปรนะ แล้วก็ถ้าคนเอาไปเล่นพวก เอฟ พี เอส ต่างๆ ก็เล่นได้อย่างสนุกสนานนะครับผม สิ่งที่เป็นข้อสังเกตมี สอง ประเด็นนะ อันแรกก็คือว่าตัวจอยตัวนี้มันไม่มีช่องหูฟังนะ ซึ่งอันนี้ลุงแมวไม่แน่ใจว่าคนเล่นเกม พี ซี เนี่ยจะเป็นประเด็นหรือเปล่า แต่ว่าลุงแมวเองเนี่ยก็ไม่ได้เป็นประเด็นเนาะ เพราะว่าโดยปกติเวลาเล่น พี ซี อ่ะลุงแมวก็ต่อออกตัว soundbar นะครับ เหมือนที่เห็นอยู่ข้างหลังเนี่ย หรือไม่งั้นเนี่ยก็ต่อออกตัวใช้หูฟังอยู่แล้วนะ ที่มันก็เป็นการเชื่อมต่อที่แยกออกไปก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะครับ ลุงแมวไม่แน่ใจว่าคนเล่น พี ซี เนี่ยเขาต่อหูฟังกับจอยไหมนะ อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่าตัวนี้ไม่ได้มีมาให้นะ อันนี้เป็นเรื่องเล็กน้อยนะครับสำหรับอาจจะเป็นคนที่ไม่คุ้นกับ Layout ของ Xbox หรือว่าไม่คุ้นกับตัว Layout ของ พี ซี อ่ะ ตัว เอ บี เอ็กซ์ วาย เนี่ยมันเป็นสีเดียวนะครับ มันเป็นสีดำนะ แล้วก็เป็นแบบนี้หมด แต่แน่นอนเขาบอกเขาเป็นจอยโปรนะ โปรคงไม่ต้องก้มไปดูปุ่มถูกไหม ก็ทำให้ลุงเนี่ยที่ อาจจะจำปุ่มไม่ได้มากนัก แล้วก็เล่นข้ามไปข้ามมาระหว่าง PlayStation แล้วก็ Nintendo Switch แล้วก็ตัว พี ซี หรือว่า Xbox เนี่ยก็เลยอาจจะงงนิดนึงเอ๊ะปุ่ม X มันคือปุ่มไหนปุ่ม Y มันคือปุ่มไหนเนอะถ้าเกิดสมมุติว่ามันมีสีมาให้ด้วยก็อาจจะรู้สึกว่ามันง่ายกว่านี้ แต่อันนี้ก็เป็นเรื่องเบสิกนะครับ ถ้าเกิดท่านผู้ชมใช้ตัวนี้เป็นหลักนะก็คิดว่าน่าจะไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ แต่ว่าในภาพรวมอื่นๆเนี่ยถือว่าเป็นจอยที่เรียกได้ว่าน่าประทับใจมากๆเลยนะครับ มากๆเลยนะรู้ไหมก็ขอบคุณทาง Razer นะครับที่ส่งตัวจอยตัวนี้มาให้ลองนะ ใครใช้แล้วเป็นยังไงก็แบ่งปันประสบการณ์กันมาได้ รู้ไหมขอลาไปแล้วนะครับ เจอกันใหม่ถัดไปนะ ขอให้มีความสุขสงบแล้วก็สุขภาพดีทุกท่าน สวัสดีครับ